กันยาช่วงนี้สิลงลงเหงื่อแมงครับ เพราะว่าใส่เหงื่อใส่เดียนมันขึ้นนี่ ขายน้ำได้ไหเมื่อ <laughs> ได้ไหเมื่อครับเมื่อคืนนี่บ่บ่หมานปานใดครับพี่น้องเพราะได้ใส่แรงกินข้าวแรงแล้วเห็นตั้งแต่กู้เบ็ดเมื่ออาลาดครับ
มื้อนี้มื้อนี้ได้อ้อยมากบ่
ล้างรถ ทางวิบากครับพี่น้องมื้อนี้
เจอสิฮอดไม้ บุกเบิกมาพี่น้องตั้งแต่ทางมากโอ้ยน้ำเนาะ
โอ้น้ำคักน้ำ
คือ เครื่องรถรถเว้ย
อ๋อแต่ว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีกันตอนค่ำๆอีกคือเก่าครับผม
ตัดไว้นั่น
มาพ้อกันแบบในรูปแบบเก่าพี่น้องใส่เบ็ด ช่วงนี้จะเริ่มลงแง่แม่งกิริดเนาะครับเนาะช่วงนี้เนาะประมาณ
เอ้าตายมันนี่เด้ ตายตัวนี้มันเอาไว้ทิ้งใส่แต่
อ่ากลางเดือนกันยาช่วงนี้สิลงลงเงี้ยแม่งครับ เพราะว่าใส่เงี้ยใส่เดือนมันขึ้นนี่ ขายน้ำได้ไหเมื่อ <laughs> ได้ไหเมื่อครับเมื่อคืนนี่บ่บ่หมานปานใดครับพี่น้องเพราะได้ใส่แรงกินข้าวแรงแล้วเห็นตั้งแต่กู้เบ็ดเมื่ออาลาดครับ
มื้อนี้มื้อนี้ได้อ้อยมาบ่
มื้อนี้เอาแง่กิริดคือกันครับมื้อนี้เพิ่นซื้อมาสองขีดพุ่นเขาเจ้าว่า เอาครับผมจังพอกัน บ่แน่อาจจะเป็นตอนใส่เลยเนาะครับเนาะเพราะว่าฟ้าก็มืดมากแล้วครับทั้งฝนแดดจักที่ฝนพาอีกบ่จัก กำลังดังไฟพี่น้อง
โอ้
มาฮอดบ่เฮ็ดหยังนะครับดังไฟก่อนแล้วก็ต้มน้ำกินกาแฟซะก่อนเนาะ
มันคือเตาดี
อ่าเป็นเป็นธรรมเนียมครับพี่น้องผม เอา จังพอกัน อีกทีนึงครับผม
ต้นหมอดคือบ่จอม
ฮะ
มันหันคือหมอดจอ
หมดจอ
อือ นี่นะอันนี้อ่ะแดง
บ่เบ็ด
คิดว่าเป็นอีหยังคิดว่าเป็นอีหยัง
<laughs> ว่าแล้วเป็นจังคือจังว่าอีหยังของเพิ่นคือแดงต้องๆนี่
บ่ไม่ ไม่ล่ามเดียวกันอยู่อันหนึงแดงอันหนึงคือบ่แดงซั่นดอก
โอ้มื้อนี้เพิ่นจัดมาเต็มสูตรเด้เนาะ ถูกไหมมื้อคืนนี่สั่นกิดๆอยู่เงียขี้เดียนเพิ่นเออ
เออ มันขึ้นซ้ำนี่ล่ะนี่ค่านี่ล่ะมันขึ้น
เออมื้อนี้ออกมาบักยาว
<laughs> บ่บิดหญ้ามันขึ้นบ่บิดหญ้า
อาลาดเลยตัว นี่ครับพี่น้องเบิ่งเบ็ดส้มเบ็ดเงียแมงจิ้งหรีดจะเป็น เบอร์นี้เนาะแม่นบ่นี่เบอร์สิบสอง
สิบสองบ่
เบอร์สิบสองครับผม
สิบเอ็ดหรือสิบสองนี่ล่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่ของ ของพ่อซอยเพิ่นครับนี่ว่ามันผักซี่ เอาครับฟ้ากะแลพ่อฟ้าครับผม แหล่มาอีกแล้วมื้อนี้สิเป็นจังไดจังค่อยติดตามเบิ่งครับผม ตอนนี้ เอาพักผ่อนตามอัธยาศัยสักวันหากินกาแฟก่อนครับผม เตรียมตัวแล้วปะ
เตรียมตัวดิ
ไปไปทางไหนล่ะ
ไอ้นี่ละขั้นเพิ่นว่านี่ล่ะ
ขั้นเป็นว่าใส่นี่กองหวกนี่
นี่นี่เออนี่
โอ้เป็นได้หมายเลยวะ ไปทางไหนนี่ ไปทางไหนบัด
ว่าสิไปนี่แล้วพ่อนี่
โอ้ไปขั้นตรงเถียงนี่บ่
แม่นครับ
โอ้ลุยน้ำใส่เลย
ลุยน้ำไปนี่ละ
อ่า
ซอกแซกน้ำมือละ
โอ้ คุณเด้ทั้งคุณเด้ท่าน
คุณตัวเพิ่นออกขั้น
โอ้แบ่งขั้นเล่นบ่
แดงขั้นเหรอเด้
โอ้เอาครับพี่น้องผมได้เวลาแล้วครับ ปั่นไม้กันแล้วครับผม
ขั้นบ่ขั้นก็จะได้เก่าตัว
<laughs> เอาจังอ่าปักเบ็ดก่อนครับผม จักแป๊บจังค่อยรุ่นตอนยามเบ็ดเนาะครับเนาะ เอาตอนช็อตเด็ดๆพี่น้องปั๊วปั๊วผลแล้วครับผม
เดี๋ยวยางกลับครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับหมูจูฟูครับผม หมูไปดูพี่น้องขั้นเบ็ด มีป่าอุ้ยติ่งอยู่ด้วยพี่น้องติ่งอยู่ครับผม ติ่งอยู่ครับติ่งอยู่ เดี๋ยวครับผมรุ่นก่อนครับ มีน้ำเล็กๆพี่น้อง ของน้ำจะน้ำ ใส่สวยอยู่พี่น้อง สวยอยู่ครับสวยอยู่นี่พี่น้องผม นี่ครับผมนี่ครับ สวยอยู่ครับ เข้าถุงก่อนพี่น้องเพื่อความปลอดภัย นะครับมานครับผมยังกลับผม โอ้ยหลังนี่หมูจูฟูบพี่น้องผม หมูจูฟูบครับผมหมูจูฟูบครับ มีตัวมีตัวอยู่พี่น้องโอ้ยหลุดหลุด โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง โอ้คือมีแต่น้ำแต่พี่น้อง คุณโคคนพายาวหก แถวนั้นมีแต่น้ำครับผมโอ้สวยอยู่พี่น้องสวยอยู่ สวยอยู่ครับสวยอยู่โอ้ เอาได้การพี่น้องผมแต้มที่สองครับ ย่างกลับเนาะ
มื้อนี้เปลี่ยนเมนูจักหน่อยครับพี่น้องหมกหม้อครับ ซุมื้อมีแต่ต้มเนาะมื้อนี้หมกจ้ำจ้ำตอนพี่น้องผมปลาหลาย กำลังหมานพี่น้อง <laughs> ย่างกลับมาพอได้กินใช้แรงก่อนพี่น้องผม มื้อนี้ได้เมนูหมกปลาครับแจ่ว มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม ก่อนจะไปยามเบ็ดรอบ รอบแรกเนาะ
เว้ย
<laughs> เพิ่งย่างกลับมาหาเนี่ยกินใช้แรงครับผม
ขวดน้ำอยู่ป่ะ ลองข้อ
กินน้ำใช้น้ำบ่
บ่แล้วขวดน้ำกินไปกันดกไปน้ำเนาะ <laughs> ลองข้อ
<laughs> หลังนี้มีอาการพี่น้องผม หมูบจูบฟูบครับผม หมูบ อุ้ยดิ้นอยู่พี่น้อง มีแต้มครับผมมีไส้มีไส้พ่อ โอ้ย สวยๆเลยพี่น้องผม สวยๆเลยครับผมงามอยู่ครับพี่น้องงามอยู่ครับ หยุดโอ้ ดิ้นดีขนาดพี่น้องโอ้ สวยอยู่ครับผม เอาพี่น้องผมหมานนะครับ เก็บป่าครับผม หลังต่อมาครับผม หลังนี้กระมูบครับพี่น้อง หลังนี้กระมูบมีป่าวะครับโอ้หัวเปียกหมดเลยดิ ของโอ้ยมีอยู่พี่น้องขุนขาวเป็นแวอยู่แต่ว่าตายแล้วครับผม อุ้ยหลุดซ้ำ หลุดซ้ำพี่น้อง ยังดีนะครับที่ตายคันว่าตายได้ ไปแล้วนี่ครับ โอ้ย โอ้ย ตายก็เอาดูพี่น้องผมนะ ดึงลงหมูครับครับ เอาพี่น้องผมเก็บปลาครับ เบื้องหลังนี่พี่น้องผม หมูบจูบพูบไหมครับ นี่เม็ดนะ แต่คือปลาคือบ่มีคือบ่ดิ้น พูดนะ ดึงว่าผีได้พี่น้อง เบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ มีปลาบ่ ที่จังสิจังสิ ว่าโอ้ดึงลงบักลึกนึงเด้ จูบฟูบจูบฟูบ โอ้มีอยู่พี่น้องผม ปลาดุกครับผม นี่ นี่ครับผม ครับผมเลยพี่น้องเกือบตายแล้วพี่น้องผม นะครับ <laughs> เป็นปลาดุกใหญ่เลยพี่น้องผม ใส่สวยๆเลยครับผม รอบกูเบ็ดกลับบ้านครับ <laughs> มื้อนี้บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะแต่คืนก็ได้บ่ปานใดได้ปลา คอสี่ห้าตัว เอาพี่น้องผมตอนเช้ามาหมานปลาดุกแล้วครับ เก็บปลาครับ มาสรุปผลพี่น้องผมกูเบียดกลับขึ้นมาพี่น้อง แต่เศร้าจังหน่อย โอ้ย ได้ปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องกับปลาเข็ง ปลาเข็ง สองสองตัว เอาพี่น้องผมเลยสรุปผลตะขึ้นพุ่นนะครับ บ่ได้บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนนอนทงแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องนอนทงอย่างดีเด้พี่น้องผม
นอนก็นอนอีหลีพี่น้องเอ้ย
ครับเมียแม่งเนาะพี่น้องเนาะกินเด็ดบ่ครับคุณบ่า <laughs> มื้อนี้นอนทงครับมื้อนี้กินข้าว
ส่วนมานอนทงอีหลี
ปลากินข้าวทง ใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดไปเด้
เออเออ ถึงไงครับ ถึงไง หน่วยละแสน จะพอตายโอ้ เอาครับผมสรุปผลโอ้ยบายไปมากกับนักเดือบอยู่พี่น้องสิบ่ได้โลอยู่บ่เนาะครับเนาะ เอา หมานอยู่ดอกครับ นอนถุงกันเลยพอได้อยากได้กินพี่น้อง ทีมงานครับ โอ้ยขายน้ำครับพี่น้องนี่ครับขายน้ำ โอ้บืดหน้าบืดหลังก็ไข่ก็ขี่กระเดียนมันขึ้นเลยดอกครับ
โอ
โอ้
้
เอาของเบาเปล่ามาจะใส่บานนี่เบ
โอ้
นบานนี่ปุ้ยพุ่นน่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
โอ
เมืองดู
้
เฮ้ย
เป็นโลเลย
โอ้ปลามันคือคักเถอะวะ
โอ้พุ่นแม่
โอ้
อือ
เป็นไงพี่น้องเป็นไงปลานอนครับปลานอน
เพิ่นเคยหมานเพิ่นก็หมานคือเก่าเลยพี่น้องเพิ่น
นี่ครับปลานอน
โอ้ โลกกวน
ไหนของพ่อซอย โอ้ของพ่อซอยพ่อพ่ออันนั่นเลยเด้อ
ว่าอย่าง
ไปหา เท่านั้นแล้วเปิดร้านขายของอยู่
<laughs> พาว่ะ นี่พาบ่
เฮ้ยถุง
แล้วเราซื้อไหมซื้อไหมกันซื้อไหมกัน
โอ้ ยถุงผ้าเขียว
โอ้ยเงินเดือนออกกันเนาะยังอีซื้อไหมเนาะ
โอ้ยถุงเขียวก็สิใช้เงินเดือนเพิ่นบ่เนาะพ่อซอยเอ้ย้
โอ ใส่เงินเดือนบุเลยเว้ย
โอ้ย เอาถุงยางมัดไว้ไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ของเบาได้การด้วยครับผม โอ้ของเบา เป็นกูมูด้วยครับมื้อนี้แปรสองพุ่นเด้ซั่น
เดี๋ยวที่
ป่านักเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวที่จะบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้
โอ้
ปลาตะเพียนเราคนข้าวอย่างคิดแบบนี้
บ่ได้ปลาตะเวนได้หงอยเลย
อืมหอยเล่นบ่
หงอยเลย
เอาครับผมพี่น้องผม ปักเบ็ดเงี้ยกิริดกลางกลางทงนอนทง กินข้าวทง มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผม เพื่อ บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจให้อ้ายเชียงทิศนะครับผมทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศพร้อมทีมงานนะครับผุนพอซอย บ่าวท่อง ขายน้ำครับผม
ครับผม
ขอลาพาจากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ